พามาเปิดกระสอบป้าย พี เค กันอีกแล้วนะคะ รหัส สี่สิบ Lady Cotton Brown นะคะ รวมเสื้อผ้าผู้หญิงผ้าคอตตอนนะคะพี่คะป้าย พี เค Korea น้ำหนัก หนึ่งร้อยกิโลนะ เดี๋ยวเรามาดูงานข้างในกระสอบกันนะจ๊ะ มา นี่อุ้ยสีสดอ่ะ เรามาดูโดยรวมรอบๆกันก่อนนะคะ ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อยพี่ดาวฝั่งนี้หน่อย เอ้ย น้องก้อนน่ารักมาก เออ น้องป้ายห้อยก็มีนะ นี่ อ่า พี่ดำแชร์รูปหน่อยสิ โอ้สีสดอ่ะ มาจ้า มาดูกันที่ชั้นผ้าเราดูกันไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ว่าโดยรอบสีสดเนาะ เดี๋ยวมาดูงานข้างในกัน cotton cotton นี่ cotton ผู้หญิง ฮะโอ้น่ารักนะ แขนสั้นแขนยาวรวมกันนะ แขนสั้นแขนยาวรวมกัน คือเป็นแบบแนวสไตล์ว่ารวมวัยเนาะ สั้นยาวรวมกัน รวมวัยนะ เออเยอะ วันนั้นเราเปิดอีกป้ายหนึ่งอะจำนวนอะโอ้โห เท่าไหร่ กี่ร้อยจำไม่ได้แล้วอะแขนยาวนะเนี่ย อ่ารวมกันนะคะ มีทั้งแขนสั้นแขนยาวรวมกัน ก็พยายามที่จะยกให้พี่ๆดูมากที่สุดนะ จะได้แบบเห็น อ่า ผ้าเยอะๆนะคะ หลากหลายทรงนะคะ
จะต้องไปยอด
ใช่แขนสั้นแขนยาวรวมกันถ่ายฝั่งโน้นนะคะ
โอนไม่เออ เป็นการล่มด้วย
cotton cotton เดี๋ยวเราลงรูปให้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยก็จะลงโพสต์ไปให้นะ อุ้ยน่ารักอะแบบ crop อะเนี่ยเฮ้ยมันต้องแบบ มันต้องแบบว่าติดกระดุมกระดุมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ มันถึงจะเห็นทรงชัดเนาะเอ้ยเดี๋ยวหนูลงรูปให้ หนูลงรูปให้แม่เดี๋ยวหนูลงรูปให้ ดูงานไปว่า สวยจริง ๆ บางตัวคือแบบ ผ้ายังไม่ผ่านการใช้เลย เนี่ยมีแบบสไตล์ใส่ทำงานก็ได้นะ แฟชั่นใส่ทำงานก็ได้เนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ
โอนไม่
นี่สั้นยาวรวมกันนะจ๊ะ ตัวนี้ต้นทุนถูกพี่ เพราะว่าอะไรจำนวนมันเยอะ ต้นทุนมันก็ตกแค่แบบหลักสิบอ่ะโอ้ดูดิ สวยมากเลยอ่ะ ผ้าใหม่มากผ้าใหม่มาก ไม่เสียงชัดอยู่นะ เดี๋ยวกลัวลูกค้าจะไม่ได้ยินเสียง ชอบอ่ะ สวยอ่ะ อุ้ย crop อ่ะ crop น่ารักโอ้น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลนะ เดี๋ยวหนูนับจำนวนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะลงโพสต์ไปให้นะคะ รายละเอียดนะ ใต้โพสต์นะพี่นะ สวยโอ้ก็รวมวัยอ่ะเนาะสไตล์แบบรวมวัย ราคาไม่สูงแต่ว่าได้งานแบบเกาหลีอะ ไหนวะในหัวในหางเนี่ยโอ้ ชีวิต แบรนด์อาจจะไม่ได้ดูนะตัวไหนที่เห็นก็คือจะแบบไอ้นี่ให้นะคะ น่ารักน่ารักพี่ลินินอะไรพวกนี้ก็มีปนนะคะพี่ทำพัดลมไม่โดนเลย ไม่สวยอะพี่สวยมากเลยอะ ใส่หุ่นถ่ายรูปนะอันเนี้ย น่ารักมาก เฮ้ยบางตัวนี่คือแบบใหม่มากเลยอะเนี่ย เหมือนแบบว่ายังไม่ผ่านการใส่อะไรพวกเนี้ย เนี่ยสวยอะผ้าสีสดมากเลยอะ หนูก็พยายามที่จะแบบว่าเออยกให้พี่ดูแบบให้เยอะที่สุดนะเพราะว่าจำนวนมันเยอะ อืม มันจะได้ไม่นานเนาะ รีดกระสอบละหกร้อยนะคะก็คิดเหมาเป็นกระสอบไปเลยนะไม่ได้นับจำนวนตัวว่าเอ่อออกกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ งานรีดเนี่ยถ้าเป็นก้อนร้อยโลหนูก็คิดเหมาเป็นลูกไปเลยจบง่ายๆ ใช่คิดแบบเหมาๆไปเลยอย่างเงี้ยง่ายๆงานน่ารักมากอ่ะพี่ดูดิใหม่มากเลยอ่ะ อืมใหม่มากเลย ทรงตัวใหญ่สไตล์โอเวอร์ก็มีนะ เนี่ยตัวใหญ่สไตล์โอเวอร์อย่างเงี้ย แล้วก็แบบเป็น crop แฟชั่นอะไรเงี้ยก็มีนะคะงานลินินอะไรเงี้ยก็มีปนนะคะนี่มีปักปักด้วย เห็นไหม สวยน่ารักอ่ะ ใส่ไว้ในกางเกงมีแบบแนวเชิ้ตใส่ทำงานด้วยเนี่ยเชิ้ตแบบเชิ้ตใส่ทำงานอ่ะ แต่ผ้าโคตรใหม่เลยอ่ะ สะอาดมากเลยอ่ะ ผ้าใหม่มากเลยอ่ะ เฮ้ยหนูไม่ได้เปิดเลยพี่อันเนี้ย คือ ลูกค้าพม่าลูกค้าพม่าซื้อตลอดก็เลยไม่ได้เปิดรีวิวเลยเนี่ย ใช่เนี่ยเปิดครั้งแรก สกอตสวยๆนะ นี่ผ้าเขาเรียกว่าผ้าอะไรผ้าลินินอ่ะ อย่าทรงโอเวอร์ตัวใหญ่ไงพี่ใส่ปล่อยๆสวยๆเลิศเลิศเลิศ อืม แขนสั้น ใครจะเอาก้อนรีวิวหรือว่าใครจะเอาก้อนใหม่นะคะพิมพ์ทักเข้ามาได้เลย ต้นทุนราคาถูกพี่นะคะ ได้งานเกาหลี จี ยู นะบางตัวหนูก็ดูบ้างไม่ดูบ้างนะแต่แบรนด์ก็มีออกนะคะ นี่งานน่ารักเลยอะ เดี๋ยวลงรูปให้อีกทีหนึ่งนะพี่ๆจะได้เห็นแบบพอเห็นทรงชัดๆอะไรอย่างเงี้ย ใครที่แบบว่าสายแบบมินิมอลน่ารักน่ารักนะอันเนี้ยได้เลยตอบโจทย์ พี่เราที่สำคัญคือแบบงานโคตรดีอะ งานสวยมากเลยอะ สวยมากอะพี่สวยสะอาดมากเลยอะไม่มากบางตัวคือผ้ายังแข็งอยู่เลยอะ บางตัวคือแบบว่า ผ้ายังไม่ผ่านน้ำเลย แบบ crop ก็น่ารักนะสไตล์แบบ Uniqlo อะไรอย่างเงี้ยนะ ลูกไม้โอ้ยไม้ crop น่ารักอะ สวยพี่ ป้ายห้อยนะ เนี่ยบางตัวก็คือแบบป้ายราคายังติดอยู่อะ สวยมากเลย Uniqlo นะเนี่ย จำนวนเยอะมากค่ะไม่น่ารักใส่เดียวไม่ค่อยเจอ อืมมีบ้างนะคะเพราะว่าเขารวมกันเนาะ แต่มันก็เป็นงานผ้าคอตตอนเนาะ น่ารักมากเลยแขนสั้น สไตล์แฟชั่นจริงๆไหม รวมทรงรวมวัย ตัวใหญ่ไซส์ over แบบใส่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะ ใส่ปล่อยๆอย่างเงี้ยนะ สวยสวยสวย รีดปุ๊บนะใส่หุ่นนะพี่เนาะ ลินินนะสวยๆเลย ผ้าเขาก็เรียงมาเป็นแถวเป็นแถวอยู่นะ ตัวใหญ่ๆนะคะ งานผ้าลินิน คอตตอนแขนสั้นผู้หญิง น่ารัก นี่เป็นแนวแบบลูกไม้เออ ก็ออกหลากหลายนะ เนี่ยเห็นไหมออกหลากหลาย นี่แขนสั้นนะ นะแขนสั้นสามส่วน เอช แอนด์ เอ็ม แบรนด์มีอยู่แล้วพี่ อาจจะแบบว่า ไม่ได้ดูทั้งหมดก็น่ารักเลยอะ น่ารักจริงอะสะอาดมากเลยพี่สะอาดมาก จำนวนนี้คือแบบ เยอะ เยอะ ไว้กับด้านตัวใหญ่ กระดุมอะไรพวกนี้พี่ไม่ต้องกลัวเลยไม่มีเสียเลย คือเขาไม่ได้ติดกระดุมมาให้ไง จริงๆอ่ะถ้าแบบอยากจะเห็นทรงชัดต้องติดกระดุมนะ มันถึงจะได้เห็นทรงชัดๆนะ Uniqlo นะคะ บอกเลยว่าผ้าสะอาดค่ะ ถูกใจแน่นอนพี่บลูเบอร์รี่ค่ะ สวยอะ ใหม่มากเลยพี่คือแบบบางตัวผ้ายังแข็งอยู่เลยอะคือรู้เลยว่าน้องยังไม่อาบน้ำมา
ตัวนี้มันกิ๊บเลย
โอ้ขาวอะ สะอาดมากเลยอะดูดิ
เอามันบังมันบังแป๊บนึง
แขนสั้นนะ นี่งาน crop ค่ะ ลายสก๊อตก็สวยนะ Uniqlo เนี่ย นี่ลายน่ารักเลยอะ เฮ้ยน่ารักอะ ลูกไม้ลูกไม้ น่ารักมาก นี่แบบยีนนะผ้าใหม่มากอะพี่ ผ้าใหม่อะ อืม กับด้านไม่ได้ไม่ได้ยก เอช แอนด์ เอ็ม นะ จะถูกจะแพงก็แดงไว้กัน ผ้าสะอาดเวอร์ งานเกรด เอ เอ พี่ทำดีมากเลยดูดิ สะอาดเวอร์ ในงานใหม่นะมือหนึ่ง แขนยาว คือแขนกุดกับสายเดี่ยวมีแต่น้อยนะ ใส่ทำงานได้ทำลองทั่วไปได้ อันนี้หัวอยู่ไหนวะหาไม่เจอ เยอะว่ะ
ยังไม่ครึ่งเลย
โอ้ยังไม่ครึ่งกระสอบเลยพี่ เยอะมาก อืม ว่าฉันชอบลายสกอตป่ะเธอ Uniqlo อ่ะ น่ารักมากเลย ลูกไม้นะ crop ก็น่ารักนะพี่ สีสันก็สวยงามค่ะ ออกหมดทุกสีแหละ เออ cotton อะ รวมทรงรวมวัยอะ
ครบทุกสิ่ง
อืม crop
ครบทุกเกะ
เออครบทุกแบบครบทุกสี น่ารักมากเลยอะหน้าตาหลังยาวเงี้ยผูกเอวอะไรเงี้ย Uniqlo ผ้าลินิน เนี่ย crop ก็สวยนะ แบบมีเชือกผูกมาพร้อมเลย ใส่หุ่นน่ารักมากแบบเนี้ย ใกล้แล้วพี่ใกล้ใกล้จะครึ่งนึงละตัวใหญ่ โหนี่กลับด้านนะแต่สวย ใหม่มากอ่ะเออ ใหม่มาก คือแบบอยากอยากให้มาเห็นใกล้ๆมากเลยผ้าใหม่มากเลยอ่ะ ทอมมี่นะคะทอมมี่เป็น crop เป็นน่ารักอ่ะสวยวะดูดิผ้าสวยมากเลยอ่ะ งานปัก ใหม่จริงพี่ งานมันแทบจะไม่เปื้อนเลยอ่ะ คุณหนูหรูหราไฮโซ ตัวใหญ่ๆ สวยเนาะคัดแยกงานได้ดีมากเลยอ่ะผ้าสะอาดมาก ตำหนิแทบไม่มีเลยเป๊ะ แบบผ้าสะอาดมากเลยอ่ะ ต้นทุนหลักสิบพี่จำนวนเยอะมาก พี่ดำปวดหลังไหม สวยอะ สวยพี่ หนู หนูว่าทำราคาได้คือผ้ามันค่อนข้างใหม่ค่ะแล้วก็ ผ้ามันสะอาด สไตล์แฟชั่นนะ ไม่ติดงานแก่นะ มันแบบแนวแฟชั่นนะ รวมวัยเนี่ย ใส่ทำงานได้ สกอตนะ แขนยังเป็นแฟชั่นเลยดูดิแขนจำอะ ก็น่ารักเลยอะ โอ้น่ารักอะ ใหม่มากพี่ สะอาดมากอะ สวยสวย ถ้ามันเป็นแบบแนวแนวแฟชั่นจริงอะ โคตรน่ารักเลยอะ เนี่ย crop เนี่ยดูดิเป็น crop แฟชั่นอะ Uniqlo อย่างเงี้ย เป็นตัวเลย สี Uniqlo อีกแล้วใส่ทำงานก็ได้นะแบบนี้นะ งานปักลูกไม้ ถ้ารีดนะสวยมากเลย แบรนด์ก็มีออกเยอะอยู่ค่ะพี่ก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงนะคะเพราะว่าปูก็ ไม่ได้ดูละเอียดนะคะแค่แบบว่าคร่าวๆผ่านๆเผินๆแค่นั้น เพราะว่าอยากให้พี่ได้เห็นว่า <laughs> งานจะจัดอ่ะโอ้จำนวนมันโคตรเยอะเลย มีแบบทรงใส่ทำงาน แฟชั่นแขนสั้นแขนยาว กุดมีแต่น้อย สะอาดมากค่ะอืมผ้าสะอาดมากค่ะ จิออดาโน่นะ แขนสั้นแขนยาวรวมกันนะคะเดี๋ยวพี่ดำไปกินข้าวก่อนแล้วพี่ดำค่อยมานับจำนวนก็ได้นะ
ไว้ตรงนู้นมาแล้ว
เออ
มันรีบไปส่งไม่อยู่
อันนี้กลับด้านอ่ะ สบายสบาย ใส่สบายสบาย
ไปรุ่นเลยเรียกไอ้ต้นกับไอ้โยก็ได้มาสองคน
เฮ้ยดำบ่อยเอากระสอบมาด้วย กระสอบใส่โอ้เยอะจริงๆอ่ะแล้วฉันชอบอ่ะ น่ารักอ่ะ สะอาดมากเลยอ่ะพี่
เอาเบอร์สี่สิบไปด้วย
พี่ผ้าก็สะอาดเลยแล้วเป็นแฟชั่นอ่ะแบบงาน crop อะไรพวกนี้มีปนไหนดูดิ เออ นี่ยังมีอีกนะยังมีอีกเยอะเลยนะ ยังมีอีกเยอะเลยนะหนูก็แบบพยายามโกยให้พี่ๆดูนะทุกชั้นผ้านะจะได้เห็นว่าเอองานมันแบบสวยว่ะ สะอาดว่ะ ดีว่ะ ไม่ได้เปิดเลยพี่อันนี้คือลูกค้าพม่าซื้อตลอดเลยร้านเนี้ยก็เลยไม่ไม่ได้เปิดรีวิวเลย
เบอร์สี่สิบ มันตำรวจ
ไม่ได้ดู
มันตำรวจ มันตำรวจ ไม่รวมอันนี้ถ่ายรูปไปบน
สะอาดมากจ้ะเออสะอาดมากตัวแบบ เดี๋ยว ทรงนี้ค่อยว่ากันแล้วกันนะคะ ทรงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เดี๋ยวเราลงรูปลงคลิปให้อีกทีนึง พี่ได้เห็นแบบงานในกระสอบก่อนว่าเฮ้ยมัน มันโคตรสวยโคตรสะอาดเลยอ่ะ เป็นครอปแบบน่ารักอ่ะ ป้าย พี เค นะคะรหัส สี่สิบ นะคะพี่ขาใครสนใจรายการนี้นะคะรีบทักแชทเข้ามาได้เลยนะพี่นะรีบทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปรีวิวรายการต่อไปจะเป็นรายการอะไรนั้นฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ